มาเรามาพูดถึงคอนเซปต์กันดีกว่านะคะ ในแต่ละชุดเนี่ยน้องๆเขาก็จะมีคอนเซปต์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ อย่างชุดแรก มนรักลูกทุ่งของน้องๆชั้นม .หนึ่ง ห้อง หนึ่ง และม .หนึ่ง ห้อง สอง คอนเซปต์คร่าวๆนะคะ เป็นความรักของพี่คลาวที่ผิดหวังจากทองกวาว ที่เธอทิ้งหนุ่มบ้านนอกไปหลงหนุ่มเมืองกรุงณทุ่งประสานมิตร และทิ้งให้พี่คลาวต้องอยู่เพียงลำพัง โอ้โห แค่อ่านคอนเซปต์เนี่ยก็ดูเศร้ามากๆเลยนะคะ สงสารพี่คลาวจังเลยทำไมทองกวาวต้องทิ้งไปด้วย
ครับจริงด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามชมชุดมนต์รักลูกทุ่งด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับไปที่ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สอง มนต์รักบ้านนอกเข้ากรุง เป็นการแสดงของน้องๆชั้นม .หนึ่ง ห้อง สาม ร่วมกับห้อง สี่ ครับ คอนเซปต์เนี่ยเฮ้ยยัง
โห อ๋อ
คอนเซปต์นะครับก็เป็นเรื่องราวในอดีตของยัง
โห อ๋อยัง
ครับ คอนเซปต์นะครับยัง
ยังยังไม่พูดอะไรเลยแฟร์ใจะเย็นๆเอามาคอนเซปต์กันอีกทีค่ะ
ครับคอนเซปต์นะครับก็เป็นเรื่องราวในอดีตของหญิงสาว ที่ลาจากบ้านเกิดเมืองดินถิ่นอีสานมาหางานทำแล้วได้พบกับหนุ่มแห่งทุ่งนาเมืองกรุง โดยนำเสนอในรูปแบบของเพลงลูกทุ่งร่วมสมัยนำไปสู่การดัดแปลง ผสมผสานกับดนตรีสมัยใหม่ ให้มีกลิ่นอายของความเป็นไทย ที่ซ่อนความเก๋ไก๋ของวัยรุ่นยุคปัจจุบันครับ โอ้โห แค่นี้เนี่ยก็น่าติดตามแล้วนะครับ
ค่ะ และในชุดการแสดงสุดท้ายของน้องๆชั้นม .หนึ่ง นะคะ จากน้องม .หนึ่ง ห้อง ห้า และห้อง หก ชื่อชุดการแสดงว่าดอกฟ้ากับหมาวัดมาในคอนเซปต์รักแฮวแฮวแต่ไม่แคล้วมิตรภาพ เพราะดอกฟ้าโน้มมามีเวลาให้นิดเดียว คุยกันผ่านโซเชียล รูปไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับ
ครับ ตอนนี้ทุกๆคนก็ได้ดูแล้วนะครับว่าคอนเซปต์ของแต่ละห้องเนี่ยเป็นยังไงนะผู้ปกครองกับเพื่อนๆเนี่ยก็คงอยากจะดูกันแล้วใช่ไหมครับ ก็ขอเชิญผู้ชมทุกท่านติดตามชมการแสดงของนักเรียนชั้นม .หนึ่ง ทั้ง สาม ชุดแบบต่อเนื่องกันได้เลยคร
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ับ
หอม เอ่ยหอมดอกกระถิน รวยระรินเคล้ากลิ่นกองฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานางมองเห็นบ่วง สลาง ลอยปริมริม บึง อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่งแปลงได้ จะบินไปคลึงกล้าวเจ้าบัวตูมบัวบาน ครับ
โอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
โอมาทนาตะไรแม่มา โอมาทนาตะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว ตั้งวงกันไว้ตรงหน้าจะให้เอกชัยลาไปหรืออย่างไร ผมมาหลายคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านแฟนๆอย่านึกรำคาญไปเลยสายใจ
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด สาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย
มาทำไมให้อายบ้านนาและนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุขสกาวกลับมาทำไม
อยู่ๆก็เสียหลักโดนคนรักกันมันหลอกก็มันทั้งช้ำมันทั้งช็อกน้ำตาจะแตกกระจายก็คนมันช้ำนะต้องหลบไปพักใจก็เฮิร์ตนี่หว่าโดนทิ้งนี่น่าจะให้ละลายยังไงเป็นอะไรอ่ะยิ้มเข้าสิแค่ไปทำไมคุณไม่รักดีอ่ะกลัวอะไรอ่ะลุกขึ้นสิทำให้กูเสียดายเซ่เซ่ยิ่งทุกทิ้งยิ่งต้องสวยไม่ต้องแค่อะไร เพรียวเพรียวเข้าไว้เป๊ะรอไว้ก่อนยิ่งทุกทิ้งยิ่งต้องเสียไม่ต้องเพลียอะไร เอาให้แซ่บเข้าไว้สวยอย่าไปยอมทุกคน ต้องสะบัดต้องสะบัดสะบัดให้มันพ้นพ้นไปซะถ้ามันอึดอัดที่หัวใจไม่ไหวก็ต้องสะบัดต้องสะบัดสะบัดให้ได้ทัดทัดทัดถ้ามันอึดอัดที่หัวใจให้ลุกขึ้นสะบัด เซ็งเมื่อไร จำเมื่อไร จำไว้ให้ลุกขึ้นสะบัด สวยไว้ก่อนเพลียวไว้ก่อนอย่าได้แค่แค่ลุกขึ้นสะบัด เต้าเต้าไงรอคอยอายเต้าไงรอคอยอายเต้าไงรอคอยอายเต้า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  เต้าไง เต้าไง เต้าไงเต้าเต้าเต้าไงหายไปใส่พี่มิตรที่ดีละเด้อ ไปสิเลอแต่ใดเราเออเราอำเภอเดียวกันนั้นทำใจน้องคม ก่อนสองเฮาเคียงคู่พี่รม ก่อนสองเฮาเคียงคู่พี่รมพนมมือกราบกม ขอชอบที่เต่างอย
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง ผ้าม่านกั้งสาวหมอลำสิพามวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเว ที จากอีสานบ้านนามาอยู่ จากเมืองทุ่งลุยลาย
เฮ้ยเธอเต้นเบาๆหน่อยดิชนเราแล้วว่าเธอเต้นอะไรไม่เห็นแคร์คนอื่นเลยอ่ะการเต้นของเธอนั้นมัน แรงอ่ะ
ชัยภูมิบ้านเดิมที่เกิดไกลบ่ได้ไหมจากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อาลัย อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่างคิดโทษเด็กกองฟางคิดโทษตอนนางนอนร้องเพลง
หยุดก่อน ใจลอยไปถึงไหน เธอมีสมาธิหรือเปล่าเนี่ย
เออเออเดี๋ยวก่อนสิคะ ฉันเต้นได้นะ ท่อนหลังเธอเต้นหลุดตลอดเลย โอ้ไม่เอานะฉันฉันจะซ้อมให้หนัก ฉันรู้ว่าฉันทำได้อะ ไม่เอาหน้าให้โอกาสเธอหน่อย
ฉันอยากให้เธอทำตัวผ่อนคลาย อินไปกับเพลง ฉันจะเปิดเพลงให้เธอโอเคนะ
ไอ้สูงไอ้ใจจะถึงไอ้น้อย เอวบางถ้าหากว่าไอ้รับฟังนักจัดรายการเปิดเพลง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านนายเอง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านนายเอง ขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลาย
รถมากไม่หยุดรถไม่หยุดบริกนี้อุบได้เลยเกณฑ์มากๆ
จากงานนานแล้วเวลาเย็นเป่าคุยแล้วพาจนคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา เฮ ฮา จากงานนานแล้วเวลา เย็นเป่าคุยแล้วพาจนคุยเดินเล่นลมพัดเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา เฮ
คุณไม่ต้องห่วงนะ ผมเป็นผู้ชายพอ ผมรับผิดชอบคุณแน่นอน
ใครมีพระคุณใครมีลูกสาว เอาว่าเอาเว้ยลูกเคยกองยาวตะละลา โอ้ย โอ้
เราอยากพี่รักไม่ได้ก็ชนะฉันได้ขอเราคู่กัน ขอเรารักกัน หัวใจแทบขาดร้อนร้อนหมดขบวนอ้อนพี่ให้ห่วงหาโอ้รักผักรถไม่เมตตามาร้างรา
สุริยาเลื่อนลาลับสุดขนานนับ เนิ่นนานปีณริมฝั่ง มหานาทีพระรถเมรี รำรีรำไร สำเนียงน้องรำร้องว่าโอ้โอ้กำมา แต่ปางไหน อยู่ลัดลัดแล้วก็มาพระพรากไป แม่พวงมาลัยกลุ่มอุราเคยถนอมหอมระรื่นจากไปเป็นอื่นเสียแล้วนะเมรีหมดหวังแล้วก็มานั่งโศกาฟูมฟายน้ำตา หลั่งไหลนองชมยุพิน เอ่ย
ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอยโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาจอยย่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 อยโอ้ยเซ็งเด่นเธอตัวแม่เต็มเต็ม
ตึงเข้ามาว่าสถานะโสดขอโทษขอโทษแต่หนูมีแฟนแล้ว
เออแล้วไงพี่แค่มาต่อแถวเธอจะมีแฟนแล้ว
แล้วแฟนเธอที่ไหน
ตึงเข้ามาว่าจะชวนไปผับมาเย็นเย็นๆมารับอาทินาเมเจอร์
ยอดตุ๊กตาจะไปฝากเธอ ฝากไม่ทันมันดันมาเจอไอ้บาดูเซไอ้บาดูเซก็อยู่ดีๆแฟนเธอดันมา
มีแฟนบางหน้าซ่อนบางคนอยู่ข้างหลังไว้โน้นไว้นี่ฉันจะตีก้น
เล่นลายซ่อนรักรักได้เลยถ้าเขาเผลอยังไงก็คนไม่เจอยังไงเขาก็ไม่เจอจะเป็นแฟนเธอแค่ตอนออนไลน์
เป็นโสดแฟนเพลอแค่ตอนออนไลน์
อาจจะเป็นแฟนเธอแค่ตอนออนไลน์
ก็โสดแฟนเพลอแค่ตอนออนไลน์
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ไหนว่าไม่คิดไม่คิดไม่คิดแล้วไม่ต้องเสีย
นี่ฉันเสียงดังไปใช่ไหม
ไหนว่าไม่รักไม่รักไม่รักหรือว่าไม่รู้
ก็หนูไม่รู้แค่ชูทางไลน์ อะเปะเวอร์
น้องสาวไปไหนมาจ๊ะ ให้พี่ไปส่งไหม มีเบอร์บัญชีไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โอนความรักไปให้ อยากเป็นแฟนกับเตงจังเลย ไม่ทันระวังเลยเดินตกหลุมมารักเธอแล้วนะสวยแล้วว่าทำไงดี ไม่มีคู่มือบอกทำอย่างนั้นนะควรทำอย่างเนี้ยสวยแล้วเนี่ยทำไงดี อยากจะเดินเข้าไปบอกรักเธอแต่แค่นั่งเพื่อนยังหาว่าเพ้อ ควรทำอย่างไรในเมื่อใจมีแต่เธอเอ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 อรูปไม่หล่อไม่สิทธิ์ไม่ครับฉันอยากจะนับเธอเป็นแฟนพ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับแต่อยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ ซุปตาเกาหลียังต้องชิดซ้ายเน็ตไอดอลหลบไปเธอสวยสะดุดในปัตตภี เกิดมาไม่เคยเจอใครที่ไหนโดนใจอย่างเงี้ยเสี่ยงตายก็พร้อมจะยอมพลี เมื่อความรักที่มีมันล้นใจ อกสามศอกคงไม่พอจะใส่ไว้คงต้องเสี่ยงถามเธอตรงๆให้รู้ปะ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 รูปไม่หล่อไม่สิทธิ์ไม่ครับเธออยากจะนับเธอเป็นแฟนพ่อไม่รวยไม่สิทธิ์ไม่ครับเธออยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอเอาพี่ดาวจัดไป
เธอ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 เป็นเหมือนดาวพี่ก็ดาวดาวโจรกับดาวไทย แต่ดวงใจ รับรองไม่ฟาวรับประกันห้าดาวจริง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 
โอ้โห น้องๆ เต้นกันมันมากจริงๆเลยนะครับเนี่ย
จริง ๆ ค่ะ น้องๆนี่เต้นกันมันสุดๆไปเลย เมื่อกี้แอบเห็นจิ๋วเต้นข้างเวทีด้วยนะคะเนี่ยหืม
ใช่ครับ
จิ๋วโชว์สเต็ปให้ดูสักหน่อยได้ไหมคะที่เต้นข้างเวทีเมื่อกี้
เอาตรงนี้เลยเหรอครับ
ตรงนี้เลยค่ะ
เอาก็ได้ครับ
เออสุดยอดค่ะ